負けるわけにはいかないの。決めてみせる。はあ。見ててくれた、お兄ちゃん。
โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมันจะเป็นคลิปนะครับผมนะสุ่มกาชาใหม่ที่มันได้เข้ามาในวันที่ สิบสอง นะครับผมนะอ่าตรุษจีนนะครับผมนะแม่ซินเจยุอีซินนี้หัวชัยนะครับผมนะเป็นไงโอ้โหสำเนียงได้เลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่มันได้อัปเดตเข้ามาก่อนเลยนะครับผมนะคือมันมี patch ที่มันอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสอง อีกรอบหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูอันนั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกาชากันนะผมนะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็มานี่นะผมนะสิ่งมันสิ่งที่มันได้อัปเดตเข้ามานะผมนะ patch เนาะอยู่ดีๆที่จะอัปเดตก็อัปเดตนะผมนะมันคือเอ่อครบหกล้าน Download นะครับผมนะของเกม Sword Art Online เนาะตอนนี้มันได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะผมนะสิ่งอย่างสิ่งแรกเนี่ยที่มันได้อัปเดตเข้ามาคือจะเป็นสเกลหนึ่งร้อยสิบนะครับผมนะรู้สึกว่าสเกลหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับผมนะอืมเตรียมตัวนะอันนี้มันจะมันจะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับไอคูไอกาชาหนึ่งร้อยสิบเนี่ยนะครับผมนะเตรียมตัวเนาะไม่ไม่ต้องเตรียมตัวหรอกเพราะตอนนี้มันมาแล้วนะผมนะผมอัดช่วงประมาณตอนสี่ทุ่มนะผมนะมันมาแล้วนะผมนะตอนนี้เนาะโอเคเนาะอันนี้อย่างที่สองก็จะเป็นเอ่อกาชาวาเลนไทน์นะผมนะก็เตรียมตัวเหมือนกันนะผมนะมันจะมาในวันที่สิบสี่ตอนบ่ายโมงนะผมนะถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนะก็คือสิ้นเดือนเลยนะผมนะยี่สิบแปดนี่คือสิ้นเดือนกุมภาเนาะก็เอ่อจะเป็น login bonus นะครับผมนะอันที่สามเราจะเป็น login bonus นะครับผมนะได้เอ่อได้ diamond cube รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond นะผมนะโอ้เยอะนะหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond นะผมนะแล้วก็เอ่อเอ่อตั๋วการันตีอาวุธสี่ดาวอันนึงนะผมนะแล้วก็จะเป็นตั๋วการันตีตัวละครอีกอันนึงนะผมนะอ่าตัวตัวเอ่อการันตีตัวละครสี่ดาวนะครับผมนะโอเคเนาะก็ช่วงนี้แนะนำว่าให้ login เรื่อยๆนะผมนะซึ่งกิจกรรม login เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะถึงวันที่สามเนาะตามนี้นะผมนะไปเราอัปเดตเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูอีเวนต์กันนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ มันเป็นอีเวนต์ธาตุแสงเนาะก็อย่าลืมมาลงกันแล้วกันนะครับผมนะ มา นี่เลย ตู้กาชาใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ จะเป็นตู้รีฟาธาตุแสงนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของรีฟากันดีกว่าไป เสียงเบาไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคมา นี่เลยนะครับผมนะนี่เลยแหม โอเค ตามนี้เนาะไป รีฟาตัวนี้จะมี partner คือ Kirito นะครับผมนะ ก็ประมาณว่าเอ่อ รีฟาสามารถใช้ได้กับ Kirito ทุกตัวเลยนะผมนะ เหมือนกับเอ่อรีฟาธาตุมืดนะครับผมนะอืมเนาะมี partner เหมือนกันเลยนะครับผมนะ แล้วก็เอ่อมี leader skill นะผมนะ ถ้ามันเป็นผู้นำธาตุแสงเนาะมันจะได้เอ่อทีมธาตุแสงเราจะได้รับ Attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเอ่อ member จะได้รับ Attack เพิ่มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุแสงเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของรีฟาตัวนี้กันนะครับผมนะ สำหรับรีฟาเนาะ skill แรกเป็น skill C นะผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะผมนะหลังจากนั้นจะลดเกราะกายภาพฝั่งตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะผมนะ แล้วก็ชาร์จ skill ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอ่า skill ที่ สอง เป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ extra strong นะครับผมนะเออหลังจากนั้นจะ recovery เอช พี แบบ weak ขึ้นมานะผมนะทุกตัวนะผมนะเออมันจะคล้ายๆกับตัวละครเออเอออะไรนะที่เพิ่งออกไปล่าสุดอะจำชื่อมันไม่ได้ละยูนะเออมันจะเหมือนกับยูนะนะผมนะตั้งแต่เออพอเราตีไปเนี่ยมันก็จะ heal ขึ้นมานะผมนะแต่ว่า heal แบบไม่ได้แรงมากนะมัน heal แค่แบบ weak เท่านั้นนะครับผมนะ skill ที่สามเนาะเป็นการ buff เกราะกายภาพให้ฝั่งเราทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn นะครับผมนะแล้วก็จะบวก Recollection Field ธาตุแสงบวกอีกหนึ่งนะครับผมนะ ผลของ skill จะถูกเริ่มใช้ทันทีหลังจากกดใช้งานนะครับผมนะก็คือเกราะเนี่ย มันจะถูกเพิ่มใน turn นี้ทันทีนะผมนะหลังจากเรากดใช้งานเนาะ Incarnate Skill จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะโอเคแล้วก็จะเพิ่มเกราะกายภาพให้ฝั่งเราทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn นะครับผมนะก็พูดง่ายๆคือมันเป็น มันเป็นตัว damage ก็ได้หรือจะเป็นตัว support ก็ได้นะผมนะ support มันเป็นตัว buff เกราะเออมันเป็นตัว buff เกราะให้ทีมนะผมนะ ส่วน rune ของรีฟาเนาะจะเป็นการเพิ่มชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวมันเนาะเมื่อต่อสู้กับ Dark Element แล้วก็เมื่อใช้ skill C ด้วยนะผมนะโอเค ตามนี้เนาะ ส่วนตัวอื่นก็โอ้โหแนะนำว่าตู้น่าเปิดมากนะผมนะเอ้ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ย Asuna ตัวนี้ก็น่าหานะครับผมนะ Progressive เนาะ Eydis ก็น่าหาโอ้โห Kirito ตัวนี้ยิ่งน่าหาใหญ่นะผมนะถ้าใครยังไม่มีเนี่ย น่าสนอยู่นะผมนะโอ้ยูกิตัวนี้ก็น่าแบบน่ามากนะผมนะน่าหาจริงๆ เออเอ้ย Sinon ตัวนี้ก็ได้ Alice ตัวนี้ก็ดีโอ้โห เอาจริงๆอะตู้ธาตุแสงดีมาก <laughs> แทบจะสุ่มหาได้หมดทุกตัวเลยอะไม่มีตัวไหนที่แบบว่าผมแบบว่าโอ้ไม่น่าสุ่มอะไรอย่างนี้นะคือสุ่มได้หมดเลยรีฟาตัวนี้ก็เป็นตัว buff critical damage ให้กับทีมนะผมนะ เออ Alice ตัวนี้ก็เป็น damage หลักเนาะ Sinon ก็ damage หลักยูกิสาย support Kirito Eydis Asuna damage หลักหมดทุกตัวโอ้โห คือตู้นี้ หาได้ ดีเลยนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับตู้นี้เนาะ ถ้าใครมีทีมธาตุแสงที่คิดว่า full แล้วนะครับผมนะ ผมแนะนำว่าข้ามได้ก็ข้ามแล้วกันเนาะ อาจจะสุ่มแบบขำๆ รอบเดียว ถ้าไม่ได้ก็คือจบนะครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือความความคิดส่วนตัวนะครับผมนะ เพราะว่ารหัสหลักผมอะ ทีมธาตุแสง full แล้วนะครับผมนะ ก็คือทีมรหัสธาตุแสงผมเนี่ย มี Asuna ตัวนี้ มี Eydis ตัวนี้ มี Kirito ตัวนี้ มี Sinon เนี่ย มี Sinon ตัวนี้อีก Sinon ตัวนี้ผมปั้นขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วนะ คือทีมธาตุแสงผมมองว่า เอ้ย มัน full แล้วอะผมว่าพอแล้วดีกว่า ก็คือถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เพราะว่าลักษณะของ skill มันเนี่ย มันเหมือนจะคล้าย มันจะคล้ายๆกับ Eydis นะครับผมนะ อ่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆคือ skill C กับ skill A มันจะคล้ายๆกันเลยนะผมนะ เออ มันจะคล้ายๆกันนะ ไอ้ skill C เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะผมนะ อ่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ ลดเกราะกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รีฟาก็ลดเกราะกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เออ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ใครไม่ต้องคิดแบบผมก็ได้ อยากสุ่มหาใครเป็นใครเป็นสายอวยรีฟาก็แล้วแต่นะผมนะ จะอวยก็อวยไปนะผมนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อวยอะไรนะ ไม่ ถ้าข้ามได้ก็ข้ามนะผมนะ ตู้นี้คือมันมาก็ได้ไม่มาก็ดีนะผมนะ อันนี้แล้วแต่แล้วกันเนาะ แต่รหัสรองมันต้องมานะผมนะ เพราะรหัสรองเนี่ย ทีมธาตุแสงยังไม่ full นะผมนะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาสุ่มแค่ตู้นี้ตู้เดียวนะผมนะ เอ้ยก่อนก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าลืมนะผมนะ เราจะไปดู step กันนะผมนะ เออ step ของตู้นี้เนาะ ก็มา step หนึ่ง step สามนะผมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า diamond เนาะ step ห้า step เจ็ด การันตีสี่ดาวตัวหนึ่งหรือมากกว่านะครับผมนะ เออ step ห้า step เจ็ดเนาะ ตามนี้นะผมนะ step แปดเริ่มอัพ rate สี่ดาวอีก หนึ่งจุดห้า นะผมนะ กาชานี้อยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตอนบ่ายโมงถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตอน เที่ยงห้าสิบเก้านะผมนะ ก็คือจะอยู่ตั้งแต่ วันที่ สิบสอง ถึงสิ้นเดือนนะครับผมนะ ตามนี้เนาะ โอเค rate นะครับผมนะ rate ของรีฟาจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดห้า นะผมนะ โอ้ เยอะอยู่นะ ส่วนธาตุแสงตัวอื่นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ เออ เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดิ ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะผมนะ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาสุ่มแค่ตู้เดียวแน่นอน เราจะมาสุ่มตู้ธาตุแสงอีกตู้หนึ่งนะผมนะ ตู้นี้ ตู้ตรุษจีน ตอนแรกผมกะจะทำสองคลิปนะครับผมนะ แต่ไปไปมาๆเฮ้ย เอาคลิปเดียว รวบเดียวให้จบไปเลยนะครับผมนะ ตามนี้เนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก อันนี้ก่อนเลย หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมนะ ตู้ฟรีเนาะ ยังไงมันก็ต้องมานะครับผมนะ สำหรับตู้ฟรียังไงมันก็ต้องมานะ สำหรับตัวละครสี่ดาวเนี่ย เอาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะผมนะ และยิ่งถ้าเป็นธาตุแสงเนี่ย แหลมเลย มา สุ่มรอบแรก จัดไป
お待たせいたしました。
ดูสิ แต่อันนี้ไม่น่ามามั้งมาหรือเปล่าวะ
何階をご利用でしょう。かしこまりました。バーストエレメント。
เดี๋ยวดูก่อน ประตูที่สองไม่มา โอเค ข้ามได้เลย โอเค ปึ๊บไหม โอเค
まだまだこんなもんじゃないけどな。
สวย รอบที่สอง มา สี่ดาว ยังไงคลิปนี้ก็ต้องมีสี่ดาวทุกคน แต่มันจะเป็นตัวไหนแค่นั้นแหละ
お待たせいたしました。何回をご、
จริงๆนะ อยากได้ Asuna โปรเกรสซีฟมาเสริมนะเฮ้ย
かしこまりました。バーストエレメント。
เอาเด้ การันตี เอาเด้ มาดิ เออ มาดิ มาดิ เอาเด้ ได้ลุ้นน่ะ ตรุษจีนแล้วอ่ะ เกมให้อะไรบ้างดิ โอ้โห ขออั่งเปาจากเกมหน่อย มาต้องใช้คำนี้ ขออั่งเปาจากเกมหน่อย มาเด้ มาเด้ เอ้ย ตกใจนึกว่าได้คาร์ดินอล ไม่เอา ไอ้นี่ไม่เอา เอ้ย สี่ดาวหายไปไหนวะเนี่ย การันตีแน่เลย รอบสุด ตัวสุดท้ายปะเนี่ย ผมว่าตัวสุดท้ายนะ เฮ้ย Eydis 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 เอาไปเล่นคู่กับ Alice ได้แล้ว เย้
まったく、
ทำไมมันไม่มาตอน War of Underworld วะเนี่ย
度胸だけ は褒めてあげるわ。
เฮ้ย โอ้ย สุดยอด ได้มันมาแล้ว
ああ、すっきりした。
โอ้ ทั้ง Alice ทั้ง Eydis เลย สวยงาม
Alice。
เย้ โอ้ย ดีใจกว่าได้สี่ดาวธาตุแสงอีกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมานะเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะเสียงดังมากไม่ได้เนาะเฮ้ยมาเว้ยรอบสามนะครับผมนะ
まだまだこんなもんじゃないけどな。
รอบสาม มาเด้ มันสุ่มได้สูงสุดคือ สิบเอ็ด รอบนะ เอ้ย สูงสุดได้ สิบ รอบนะผมนะ ไม่ใช่ สิบเอ็ด รอบต้องขออภัย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อื ม
かしこまりました。
มาอ้าว
バーストエレメント。
เฮ้ย อย่าเปิดมาอย่างนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย ฮัจจ้ะ บ้า เออ ไม่น่าใช่แล้วล่ะ ข้ามเลย อ่า สามรอบได้สี่ดาวตัวหนึ่ง โอเค ยังได้ ยังได้อยู่นะผมนะ เออ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านั้นนะครับผมนะ สุ่มตู้อาวุธฟรีก่อนนะ มา เออ ไม่น่ามีอะไรมั้ง ดูจากอย่างนี้นะ ไปข้ามเลยแล้วกัน ที่เก็บมานั่งเสียเวลากับตู้อาวุธนะผมนะ เออ อาวุธของรีฟาเข้ามาเนาะ ลืมบอกไปเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาอัปเดตอาวุธของรีฟานก่อนเนาะ โอเค สำหรับอาวุธของรีฟาเนาะ ก็จะเพิ่ม Attack กับ Critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่นะครับผมนะ แล้วก็จะเพิ่ม Critical Damage แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสู้กับ Dark Element นะครับผมนะ โอเค เนาะ ตามนี้นะครับผมนะ ไม่มีอะไรเยอะ บอก status อาวุธเฉยๆ มา เดี๋ยวเราจะเอาตู้การันตีสี่ดาวก่อนเลยนะผมนะ ตู้นี้ ตู้ธาตุแสง ผมต้องการธาตุแสงมาเสริมทีมจัดนะครับผมนะตอนนี้เนาะ ก็สำหรับตู้ธาตุแสงอันนี้เนาะก็จะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดสี่ตัว มียูกิ Kirito Eydis แล้วก็ Asuna Progressive นะครับผมนะก็ เออ อยากใจจริงอยากได้ Asuna นะ อ่ะดูดิว่าเกมจะให้หรือเปล่าอยากได้ Asuna นะครับผมนะ เกมมันได้ยินไหม Asuna Progressive อะมาดิ มาดิ Asuna Progressive อะ
お待たせいたしました。
เอาดิเอา
何階をご利用でしょうか。
อยากได้ Asuna Progressive อะแค่นั้นแหละ
かしこまりました。システムコール。
เอ
Generate Aerial Element。Burst Element。
อ อันนี้คือไม่ต้องลุ้นนะยังไงสี่ดาวก็มีนะผมนะ โอ้โหเอฟเฟกต์ อืม ผม ว่าแล้วเชียว Kirito เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย มองในแง่ดีทุกคนเอา rune เอา rune เอา rune มันเอา rune มัน เอา rune มันมา โอ้ยแต่คงหวังยากแหละอันนี้ผมต้องยอมรับว่ามันหวังหนึ่งในสามเอ้ยหนึ่งในสี่นะผมนะก็อาจจะยากไปนะครับผมนะเฮ้ย อาจจะไม่ยากอย่างที่คิด <laughs> เอ้ยสองตัวก็โอเคแล้วนะผมนะโอ้ยโอเค Kirito กับยูกินะครับผมนะโอ้ย เฮ้ยอังเปาอังเปาอังเปาจากเกมนะผมนะเอ้ยอย่างนี้โอเคนะ เอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ทั้งสองตัวเนี่ยไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา โอเคสุ่มรอบเดียวแล้วก็ตู้จะหายไปเนาะสำหรับตู้พวกตรุษจีนนะผมนะก็โอเคหายไปจริงๆด้วย ตู้ท่าแสงหายไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนหลักของเรากันสิตู้นี้นะครับผมนะ ตู้รีฟานะครับผมนะจัดมา อืม ถ้ามันเป็นตัวละครรีฟาเนี่ยผมจะได้ปั้นมันขึ้นหนึ่งร้อยเลยนะผมนะ แล้วก็จะได้เอาไป Review ให้ทุกคนดู มันจะได้ไหมเนี่ย
お待たせいたしました。
มันจะได้หรือไม่
何階をご利用でしょうか。
มันจะได้ไหม
かしこまりました。
ผมลุ้นลุ้นมาก
バーストエレメント。
ลุ้นแล้วลุ้นอีก ลุ้นไหม เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะทำไมมันเงียบจังเลยอะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังเลย อ้ายแม่งเอ้ยตู้หลักโคตรเน่า เออตู้หลักเน่ามากทุกคนตู้รองดีกว่าหมดเลยตู้ฟรีก็ดีกว่า ตู้ตรุษจีนก็ดีกว่านี่มันคืออะไรกันนี่ แม่งเอ้ยมา เฮ้ย เดี๋ยวเรามาสู่ตู้ไหนกันดี แต่ใจจริงอ่ะผมอยากได้อาวุธสี่ดาวนะ อยากได้อาวุธสี่ดาวธาตุแสงแต่ไม่เอาดีกว่า เราข้ามมันไป เรามาเอาตู้นี้กันดีกว่านะผมนะ ตู้อาวุธเนาะ เฮ้ย มา มาเหอะพี่ ถ้าไม่มาผมก็ไม่สุ่มพี่แล้วล่ะ มาเป็นสีม่วงไปเลย มาเป็นดาบ Alice ไปเลย โอ้โห สีฟ้าไม่อยากหวังเลยนะ เอฟเฟกต์ม่วง ไม่ม่วงอะ ผมขอกด skip เลยนะทุกคน เพราะว่าผมขี้เกียจ เอ่อ ลุ้นกับอาวุธมากเลยนะ มันเป็นแอนิเมชันที่นานมาก นะ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ ไอ้ที่เมื่อกี้เอฟเฟกต์ฟ้าคือมันออกแค่ดาบคู่ non element สามดาว แค่นั้น ว้าว โอ้ พอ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  เน่ามากนะผมนะ เน่าเหลือเกิน
贈り物が届いてるね。
ไหนดูซิเราขายอะไรไปบ้าง
ねえ、
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
何が送られてきたか教えてよ。
<laughs> ก่อนจะกดขายดูดีๆนะผมนะ โอเค ไป ขายทิ้งไปให้หมดเลย โอเค ตามนี้เนาะสำหรับวันนี้นะผมนะ ก็ยังโอเคนะ อ่า มาแล้ว ของรางวัล โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะผมนะ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ เอา Eydis ขึ้น หนึ่งร้อย ก่อนนะผมนะ เออ โห กว่าจะได้ Eydis มาเล่นนะผมนะ รอนานแสนนานนะผมนะ Eydis เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอา Eydis ขึ้น หนึ่งร้อย ได้ป่าววะ เพราะว่า Healing Bit Break ผมจะหมดก่อนไหมเนี่ย เออว่ะ เออว่ะ ทุกคน Healing Bit Break ผมจะหมดก่อนเปล่าวะเนี่ย ไหนเดี๋ยวก่อนสิ แหม เอ้ย เดี๋ยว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  ทำผิด ทำผิด ทำถูกไปหมดแล้วนะตอนนี้ ไหนดูสิ ว้าย ไม่พอทุกคน เราคงต้องหยุดก่อนนะผมนะสำหรับ Eydis เนาะ ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวละคร Eydis ธาตุไฟเนาะ เดี๋ยวไว้มาเล่นให้ดูแน่นอนนะผมนะ แต่ตอนนี้เราต้องการตัวละครธาตุแสงมาเล่นก่อนเนาะ นี่ไง
みんな。
ขึ้นมาพอดีเลย ครบรอบหกล้าน Download นะผมนะ กดข้ามไปขี้เกียจดูแอนิเมชัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถามว่าคลิปนี้พอใจไหมก็โอเคอยู่นะผมนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้ เอ่อ Kirito แสง ยูกิแสง ได้ Eydis ไฟมาก็โอเคนะผมนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้หัวร้อนเลยนะ คลิปนี้อย่างที่บอกไว้ว่า เออตัว เออกาชาเนี้ยมันจะมาหรือไม่มาก็ได้นะผมนะ นี่แล้วแต่เนาะ เพราะว่าอีเวนต์ผมลงจบไปหมดแล้วนะผมนะ มาก็ได้ไม่มาก็เสมอตัวนะครับผมนะ อย่างที่บอกเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ผิดอะไรตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับผมนะ โอเค ไว้คลิปหน้าไว้เจอกันคลิป Review ตัวละครนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ